สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆรับชมย้อนหลังเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซตไลฟ์กันสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะ สวัสดีครับ ว่าจะไม่มา ว่าจะไม่มานะ สวัสดีพี่ๆบน Facebook ด้วย สวัสดีพี่ๆบน YouTube ด้วย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่องอาจสวัสดีครับ ว่าจะไม่มา ดูทรงแล้วมันมีอะไรที่มันเอ๊ะ <laughs> มันเอ๊ะ มันก็น่าดูอยู่นะ ก็คือสิ่งที่คุยกันไปเมื่อเช้า นะครับ ก็คือในภาพของการที่ภาพชั่วโมงมันมาทรงนี้ ก็จริงๆพี่ๆในกลุ่มนะครับ อัปเดตในส่วนของ Trading Guide ไปให้นะครับ น่าจะได้รับชมกันเนาะนะครับ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกรอภาพเล็กมันกลับตัวนะครับ ก็น่าจะพอได้ของกันบ้างมั้งนะครับ ทีนี้ไอสิ่งที่มันน่าสนใจจากนี้คืออะไร นะครับ ก็คือลุ้นภาพของ sideway down นะ ลุ้นภาพของ sideway down นะครับ แล้วก็ถ้าหลุด low มาได้เนี่ย คือตอนนี้มองเป้าแถวนี้ไว้นะครับ มองเป้าแถวนี้ไว้ น่าจะมีการย่อลงมาได้นะครับ ก็อาจจะมีแบบแรงกระชาก สมมุตินะ ถ้ายังขึ้นแข็งแรงนะครับ สมมุติถ้ายังขึ้นแข็งแรงเนี่ย มันมีแนวรับอยู่ 1,920 ที่เราคุยกันเนี่ย ถ้ามันรับแข็งแรง ก็รอทรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารับมันไม่แข็งแรงก็มาเจอกัน 1,900 กลมๆสองรับหลักสองรับสำคัญนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ตอนนี้มีโอกาสมีความน่าจะเป็นนะครับ ที่ภาพชั่วโมงจะมีการพักฐานนะครับ ก็ คร่าวๆประมาณการก็สักประมาณ 20 เหรียญนั่นแหละที่ดูเอาไว้นะ เดี๋ยวไว้เวลาย่อลงมาแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะกันอีกที นะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาจังหวะด้านล่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเข้าดีเทลเข้าเนื้อหาดีกว่านะครับ ว่าจะมีพฤติกรรมไหนทรงไหนยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ สมมุติภาพของการกลับตัวขึ้นกลับแล้วจะเป็นยังไงจะทำยังไงนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านอย่างเป็นทางการ วันนี้ 4 กันยายน 2566 เราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่อย่างไรหากชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วกันให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆก่อนอื่นเลยขอคนละไลค์ก่อนแล้วกันนะครับมาคนละไลค์เป็นกำลังใจ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรม ดีๆมาแจกตังค์แล้วนะ พี่องอาจอยากได้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่องอาจก็เอาอีกแล้วมั้งผมว่า ลองดู จะทำได้ไหม นะครับ จะทำได้ไหม สวัสดีพี่อภิญญาด้วยนะครับบน Facebook เนาะนะครับ ไม่มาเดี๋ยวโดนแอบนินทาโอ้ยถ้าผมนินทานะผมไม่แอบหรอกผมพูดตรง <laughs> ผมพูดออกไลฟ์เลย <laughs> สวัสดีพี่บุษลินด้วยสวัสดีนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ประชาสัมพันธ์กันก่อนดีกว่าแอดมินเตรียมรูปไว้ยังสำหรับกิจกรรมพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับนะก็ ผมจำข้อความไม่ได้หรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับก็ อาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ที่แบบมาดูไลฟ์กันคอมเมนต์กันนะครับ แล้วก็ ลุ้นรับ เงิน เข้าบัญชีเทรดกันด้วยนะครับ ก็จะได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นหน่อยนะครับก็ต้องเป็นการขอบคุณพี่ๆที่มาช่วยกันคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็ช่วยกันไลค์นะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้แจกตังค์ ก็จะสุ่มจากพี่ๆที่คอมเมนต์นี่แหละนะครับเหมือนแอดมินน่าจะยังเตรียมรูปไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวดูหน้าเพจก็ได้น่าจะโปรโมทแล้วนะครับ หน้าเพจ goo invest นะครับหรือในบน LINE แอดเนาะ ก็ 10 เหรียญเข้าบัญชีเทรดนะครับ รับทันทีนะครับรับทันทีเข้าบัญชีเทรดเนาะนะครับ เดี๋ยวเงื่อนไขรายละเอียดดูจากโพสต์กิจกรรมได้ไหม ดูจากโพสต์กิจกรรมนะ สวัสดีครับคุณ MNNZ มีม้าดูด ไหมของไม่ดี <laughs> ไปดูดม้าเถอะครับนะรบกวนเชิญไปดูดม้าเถอะครับ <laughs> มีมาดูดม้าบนนี้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ <laughs> อาการมันยังไง โอ้โห อ่ะโอเคนะครับ อ่ะก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเนาะก็ไปดูภาพ day กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะได้มาลง detail มาดูสิ่งที่กำลังติดตาม นะครับมาดูสิ่งที่กำลังติดตามก็คือตอนนี้ภาพ day ทรงคือ sideway down นะครับ sideway down อยู่ นะครับทีนี้ในภาพของ sideway down ตรงนี้เองนะครับก็อย่างที่บอกว่า เรากำลังมองหาภาพสัญญาณการกลับตัว บริเวณแถวนี้แหละ แต่ถามว่าตอบได้ไหมว่าจะกลับตรงไหน มันตอบยากอยู่นะครับตอบยากอยู่ว่าจะกลับตรงไหนจบหรือยังถูกไหมแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือเริ่มเห็นสัญญาณต่างๆที่เป็นการส่งสัญญาณว่า เริ่มอ่อนแรง นะครับเริ่มอ่อนแรงทีนี้ ถามว่าถ้าเกิดสามารถกลับตัวตรงนี้มาได้นะครับมองเป้าหมายแนวรับก่อนเป้าแรก 1,910 แถวนี้นะครับหรือแถวๆ 1,900 ตรงนี้ครับเป็นรับแรก ของภาพ day นะครับ ถ้ารับไม่อยู่ ผมมอง 1,850 อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังหรือเอาดีหน่อยแบบอุ้ยหลุดมาไม่เยอะแค่ 1,870 คือเดี๋ยวลงมาถ้าเกิดถ้าหลุดแล้วลงมาโซนแถวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปหาพฤติกรรมกับตัวกัน นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าโซนแถวนี้นะครับแถวแถว 1,900 1,910 นะครับ ถ้ารับไม่อยู่ก็ลงลึกเพราะภาพของ day ยังเป็นภาพของ sideway down นะครับยังเป็นภาพนี้อยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้น ระวังการกลับตัวแถวนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกว่า4ชั่วโมงยังค่อนข้างแข็งแรงเดี๋ยวไปดู4ชั่วโมงกันนะครับ4ชั่วโมงต้องบอกว่ายังค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็สวิงเป็นลักษณะนี้นะครับ สวิงของ4ชั่วโมงยังเป็นทรงนี้อยู่ ยังเป็นทรงนี้อยู่ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดลงมาขานี้นะครับลงมาขานี้ แนวรับแรก 1,920 แนวรับถัดไป 1,900 อย่างที่บอกว่าผมก็ยังไม่ได้มองถึงขนาดว่าราคาจะวิ่งแข็งแรงนะครับ โอกาสที่จะวิ่งแข็งแรงมันมีไหมมันก็มีแต่เดี๋ยวต้องมารอดูพฤติกรรมแถวนี้แหละว่าลงมาแล้วเนี่ยภาพของ1ชั่วโมงจะ กลับตัวได้ไหมถ้าชั่วโมงกลับตัวได้ค่อยว่ากันแต่ถ้าเกิดชั่วโมงกลับตัวไม่ได้ มองรับแถวนี้ครับ 1,900 ผมยังมองว่าให้น้ำหนัก 1,900 มากกว่านะครับ ยังให้น้ำหนัก 1,900 มากกว่าแล้วก็ เดี๋ยวรอดูการฟอร์มฐาน ของ4ชั่วโมงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งผมว่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิด4ชั่วโมงลงมาหลุดไม่ได้นะครับลงมาติดเริ่ม sideway นะครับ1ชั่วโมงเริ่มฟอร์มตัวกลับเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าซื้อแล้วกลับมาเอาเป้าเดิมก่อน1950แล้วก็เป้าถัดไป 1,990 ถึง 1,980 เป็นเป้าถัดไป ก็ผมว่าเดี๋ยวมารอรับข้างล่างจะดีกว่าสำหรับพี่ๆ member เดี๋ยวรออัปเดตใน Trading Guide อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นจังหวะของระยะกลางนะครับระยะกลางก็อาจจะเก็บลุ้นเก็บกันได้สักประมาณ40เหรียญนะครับถ้าทำได้นะถ้าจังหวะมันเป็นอย่างที่คิดทั้งหมด นะครับแต่ถ้าเกิดบางทีบางจังหวะอาจจะต้องเป็นการไล่ราคาเดี๋ยวว่ากันนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมยังมองว่าภาพจะยังเป็นการย่อซึ่งในภาพของ1ชั่วโมงเองในก้อนนี้เนี่ยมันเป็นภาพของ sideway down นะครับสำหรับ1ชั่วโมงนะมันเป็น sideway down อยู่เพราะนั้นโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะทิ้งตัวลงมา ใน1ชั่วโมงก็ยังมี นะครับใน1ชั่วโมงก็ยังมีเพราะฉะนั้นตราบใดที่1ชั่วโมงยังไม่ได้กลับตัวเป็นขาขึ้น ใครที่เล่น buy ระยะสั้นผมไม่แนะนำนะครับยังไม่เหมาะเล่น buy ระยะสั้นของ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงมองว่าจะมีการปรับตัวพักฐานลงมามากกว่า นะครับยังมองมุมนี้อยู่นะครับนะ ก็ เดี๋ยวไปดูที่1ชั่วโมงในก้อนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่1ชั่วโมงอีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่าภาพ4ชั่วโมงนะครับ ผมยังให้ภาพตรงนี้นะครับ2แนวรับที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสพักฐานลงมาตราบใดที่1ชั่วโมงยังไม่ได้สวิงตัวกลับมานะผมจะยังมองภาพนี้ซึ่งในสัปดาห์นี้เอง จนถึงสัปดาห์หน้าก็คือในช่วง2 week เนี่ย2 week หลังจากนี้ผมมองว่าราคาจะลงมาเล่นโซนแถวนี้ครับ แล้วก็ไปฟอร์มตัวกลับขึ้นตามสัญญาณแท่งเทียนของเดือนในช่วงครึ่งเดือนหลัง นะครับก็จะเป็นทรงที่กลับตัวครึ่งเดือนหลังเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นคือเราต้องมาหาแหละว่าย่อลงมาเนี่ย แล้วกลับตัวได้ไหมนะครับถ้าย่อลงมากลับตัวได้แล้วทะลุ 1,950 กลับมาอีกครั้งหนึ่งได้จะเป็นการส่งสัญญาณการกลับตัวระดับ day ด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจ นะครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจในการที่ day กลับมาเป็นขาขึ้น มันมีโอกาสที่ราคาจะแรลลี่ในขาเดียวเพื่อขึ้นไป 2,150 ซึ่งเป็นเป้าของ week เนี่ย ในชุดเดียวได้หรือไม่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมกำลังมองดูพฤติกรรมเหมือนปลายปีที่แล้วในช่วงตุลา นะครับถึง ช่วงประมาณเฟบ ก็คือต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับราคาเนี่ยเคลื่อนตัวตรงเนี้ย ร่วมๆประมาณสัก300-400เหรียญ ประมาณสัก400เหรียญโดยประมาณ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดพฤติกรรมเดิมอีกครั้ง เป้า2150อาจจะไม่ได้ไกลเกินไป นะครับแล้วก็สมเหตุสมผลและมีโอกาสที่จะขึ้นไปเล่นได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเกิดกลับตัวมาได้ ตั้งฐานได้ในเดือนตุลานี้ก็คือจบเดือนกันยานี้เนี่ย มันถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วคือมาเซตฐานกันปลายปีแบบนี้เนี่ย นะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูครับว่าตรงนี้จะรับอยู่หรือไม่นะแต่ผมไม่แนะนำนะครับใครที่แบบเล่น time frame ระดับ day คือ time frame ระดับ day เนี่ยตอนนี้ผมต้องการสวิงต้องการย่อเบรกถึงจะมองภาพ day เป็นขึ้นแต่จะ buy เลยหรือไม่เดี๋ยวขอพิจารณาอีกครั้งแต่ ถ้าเกิดว่าเล่นภาพ day แล้วจะมาสวนเข้าตรงนี้เลยอันนี้ไม่แนะนำ แต่สมมุติถ้าเกิดว่าคุณเข้าจับจังหวะ4ชั่วโมงได้แล้วจะปล่อย run เป็นภาพ day อัปเดตขึ้นไป ก็สามารถทำได้ นะครับก็สามารถทำได้แต่ อาจจะต้องใช้ stop loss ของ4ชั่วโมงเนี่ยเป็นจังหวะเป็นตัวไล่ก่อน ไม่ควรที่จะแบบเข้าปุ๊บไป stop loss ล่างเลยอันนี้มีความเสี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะพักแบบไหนพักแค่นี้แล้วกลับหรือพักลึกตั้งฐานแต่ผมให้น้ำหนักพักลึกตั้งฐานก่อนนะครับก็2สัปดาห์กองด้านล่างนะครับอ่ะมาดูภาพของภาพ1ชั่วโมงกันบ้างนะครับอันนี้คือโครงสร้างของ4ชั่วโมงที่ผมพูดถึง ทีนี้ไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ยประเด็นตรงนี้ผมมองว่าไอ้การพักฐานตรงนี้มันมีโอกาสที่จะลงมาเล่นในโซนแนวรับแถวนี้ ที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับทีนี้ ไอ้การที่จะลงมาครั้งนี้เนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นเองมันเป็นการที่เราตั้งสมมุติฐานเพื่อมองหาการพัก ถูกไหมทีนี้ถ้าราคาจะยังเป็นในสมมุติฐานที่เราคาดการณ์นี้นะครับถ้ายังเป็นสมมุติฐานในการคาดการณ์นี้ก็ควรนะครับก็ควรที่จะ ประคองในส่วนของ1ชั่วโมงเนี่ยให้ลงมาต่อเนื่องในลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นในภาพของชั่วโมงเกิดมีการกลับตัวขึ้นแสดงว่าการขึ้นของชุดนี้อาจจะยังไม่จบ นะครับการขึ้นของชุดนี้จะยังไม่จบซึ่งก็อาจจะยังขึ้นต่อไปได้ เพราะฉะนั้นจุดสังเกตว่าจะกลับหรือไม่กลับ ก็คือนี่แหละครับ คลื่นของชั่วโมงชุดนี้ ถ้าคลื่นของชั่วโมงชุดนี้ยังคงสภาวะการเป็น sideway down นะครับติดดาวไว้ได้ลุ้นหลุดล่างก็อย่างที่คาดก็คือเป้าแรก 1,920 เป้าถัดไป 1,900 จะกลับตัวขึ้นก็เช่นเดียวกันครับก็อาจจะต้องใช้ภาพของชั่วโมงเนี่ยช่วยดูว่ากลับตัวขึ้นได้ไหม นะครับถ้าชั่วโมงกลับตัวมาได้แสดงว่าคลื่นของชั่วโมงที่ทำตรงเนี้ย เนี่ย1 2 3ตรงเนี้ยครับมันก็จะจบลงมันจะจบตรงนี้หรือมันจะลากลงมาตรงนี้แล้วค่อยขึ้น นั่นคือการสังเกตว่าคลื่นจบไม่จบนะครับแล้วก็ใช้จังหวะของการ follow trend ไป ทีนี้คนเล่น4ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมารอดูการปรับตัวตั้งฐานอะไรแถวนี้ถ้ากลับได้ก็ อาจจะเป็นการเล่นจังหวะของ4ชั่วโมงกันก่อน ถ้าบีบได้ราคาต่ำๆล่างๆอาจจะลุ้นเล่นเป้า40เหรียญกันได้อย่างที่บอกนะครับระยะกลางผมจะเล่นแค่ประมาณสัก40เหรียญนี้เต็มที่ละแต่ถ้าเกิดล้นไปถึง50เนี่ยจะจับเข้าไปอยู่ในภาพของจังหวะยาวแล้ว นะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าลงมาแล้วเราจะได้ของไหมนะครับลงมาเร็วลงมาช้าอะไรอย่างไรนะครับนะก็เดี๋ยวต้องตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เอารับนี้ก่อน 1,920 นะครับนะว่าจะรับอยู่หรือไม่อันนี้จะเป็นภาพที่ต้องบอกว่า ก็ได้เห็นนะครับการปรับตัวขึ้นนะครับการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็พักฐานกลับลงมาณบริเวณนี้ก็ถือว่า ยังคงสภาวะของการลง ของ1ชั่วโมงเอาไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าลุ้นปรับตัวลงต่ออยู่นะครับก็เป็นการพักฐานของคลื่น4ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ข่าววันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวดู ดอลลาร์นะครับดอลลาร์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังมองภาพของภาพใหญ่ที่เป็นภาพของการลงอยู่นะครับ วันนี้ตลาดมันวันนี้อเมริกามันปิดนะครับตอนแรกก็คิดอยู่มาไม่มาดีแต่เห็นทรงแล้วก็อ่ะมาย้ำให้ซะหน่อยนึงนะครับ ยังเป็นภาพของการลงนะครับเป็นการ sideway ระยะ ช่วงนี้อยู่นะครับก็ ด้วยภาพใหญ่ยังลงเพราะฉะนั้นยังมองหาการกลับตัวบริเวณนี้นะครับแนวต้าน 104.5 ยังมองภาพเดิมนะครับกลับตัวลงมาได้จุดรับนะครับแนวรับตรงนี้ 102.9 ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหลุดกลับลงมาได้จริงๆนะครับก็จะต้องหลุด 109.2 ลงมาด้วยนะครับหลุดลงมาได้มองเป้าตามกรอบของ sideway down ก็คือ 98 นะครับมองที่ 98 สำหรับเป้านี้นะครับสำหรับดอลลาร์เนาะ มาดูในส่วนของราคาสมาคมครับวันนี้ราคาสมาคมประกาศกันมา3ครั้งนะครับ3ครั้งครั้งสุดท้ายตอนบ่าย 2:50 นะครับก็รับซื้อ 32,250 ครับขายออกที่ 12,350 โดยรวมแล้ววันนี้บวกมา150นะครับก็ถือว่าบวกมาใช้ได้เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับก็ได้อานิสงส์จากเงินบาทปรับตัวขึ้นมานะครับก็11ตังค์นะครับปรับตัวขึ้นมา11ตังค์เนาะอ่ะมาดูในส่วนของเงินบาทครับก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ ปรับตัวขึ้นมาก็อย่างที่บอกครับเอาตามกรอบก่อนนะครับตามกรอบตอนนี้ต้องบอกว่า อย่างที่ผมบอกถ้ามันไม่ได้หลุด 34.8 ลงมานะครับผมยังมองเป้าด้านบนที่36อยู่ นะครับเอาตามเทคนิคก่อนตอนนี้เรามองกันตามเทคนิคก่อนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าการได้รัฐบาลมาแบบนี้นะครับมีใครมาจัดการบริหารจัดการสิ่งที่มัน ค้างคากันอยู่เนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะทุบกลับลงมาได้นะครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คือ เห็น คณะรัฐมนตรีเห็นครม.แล้วใช่ไหมนะครับ ก็ อย่างที่เป็นกระแสนั่นแหละนะครับก็เหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันก็ไม่รู้ว่านักลงทุนจะมองแบบไหน นะครับแต่ก็ขึ้นกับ ผู้นำนะใช่ไหมแต่ก็อ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าจะทำงานได้ดีไหมหรือมันจะกลายเป็นอะไรที่มัน วนอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆนะครับ ทำงานได้ก็มองว่าจริงๆแล้วมันควรจะแข็งนั่นแหละ แต่พอมันเป็นแบบนี้ก็พูดไม่ออกนะครับก็ถึงก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับเงินบาทเนาะ เอากันตามภาพเทคนิคก่อนคุยกันตามภาพเทคนิคนะครับแนวรับ34.80 บาทตังค์ถ้ายังไม่หลุดมอง36บาทนะครับเป็นเป้าด้านบน นะครับมาดูในส่วนของทองคำแท่งนะครับทองคำแท่ง ผมมองว่าคลื่น โมเมนตัมมันได้เปลี่ยนไปการเคลื่อนตัวมันได้เปลี่ยนไปนะครับแต่อย่างที่บอกว่าผมยังไม่แนะนำให้เข้าไปซื้อ นะครับ ยังไม่แนะนำให้เข้าไปซื้อนะครับเพราะว่า ผมยังไม่คิดว่าราคาน่าจะวิ่งแข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ให้รอดูการตั้งฐานก่อนนะครับคิดว่าราคาจะมีการปรับฐานลงมาแล้วเคลื่อนตัวในลักษณะนี้นะครับผมขอเห็นฐานเห็นคลื่นการย่อการอะไรก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะวางแผนในการเข้าซื้ออย่างไร ในส่วนของทองคำแท่งนะครับ สวัสดีพี่ทรงพลด้วยสวัสดีนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าในระยะสั้นในภาพชั่วโมงเนี่ยในภาพชั่วโมงอย่างที่บอกว่าในช่วงวัน2วันนี้หรือช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยจะมีโอกาสปรับตัวลงนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเพราะนั้นมองแนวรับ 1,920 นะครับ20 ถึง 1,900 กลมๆเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่กดดันในส่วนของทองคำแท่งเอาไว้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็อาจจะต้องรอดูครับผมยังมองว่ารอดูการสร้างฐานสร้างกรอบแล้วค่อยหาจังหวะเล่นจะปลอดภัยกว่านะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรใครที่เล่นยาวอย่างที่บอกว่าน่าจะมีของกันอยู่แล้วคนเล่นสั้น คุณจะไปซื้อมันจะเป็นการดันทุลังไปหรือไม่นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าราคาขึ้นมาแบบนี้มันเหมือนราคามันขึ้นสู่โซนของ overbought ถูกไหมมันมีการซื้อเยอะเกินไปในช่วงสั้นๆเพราะนั้นอาจจะมีการพักฐานระยะสั้นได้แล้วขึ้นระยะยาวแบบนี้ค่อยๆทรงตัวขึ้นไปแล้วเห็นฐานแล้วค่อยมารับซื้อที่แนวรับผมคิดว่าจะยังปลอดภัยกว่าสำหรับในส่วนของ ขาบายระยะสั้นนะครับ Fed Watch Tool ยังไม่มีอะไรนะครับยังเหมือนเดิมเนาะนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับแต่ยังไงก็20 กันยานี้นะครับแนวโน้มทิศทางก็คือคงดอกเบี้ยเนี่ยยังมีน้ำหนักสูงนะครับถึง 93% นะครับที่เฟดจะยังคงดอกเบี้ยต่อไปนะครับอันนี้จากคาดการณ์นะครับจากคาดการณ์เนาะ วันนี้ข่าวไม่มีอะไรนะครับก็เนื่องจากนี่ครับตลาดเมกาปิดนะครับวันนี้ถามว่าจะไม่มีอะไรก็ไม่ใช่คือไม่มีอะไรของ US เพราะ US ปิดนะครับแต่นี่ครับ สองทุ่มครึ่ง ให้ระวังนิดนึงนะครับ สองทุ่มครึ่ง ให้ระวังนิดนึงก็คือ President ลากาศนะครับมาตอน สองทุ่มครึ่ง ตามเวลาบ้านเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นอาจจะมีแรง กระทำบ้างนะครับอาจจะมีแรงกระทำบ้างเพราะนั้นอาจจะต้องติดตามกันสักนิดหนึ่งในช่วง สองทุ่มครึ่ง นะครับสำหรับ President ลากาศนะครับ speak เนาะนะครับอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ มากันเร็วๆไปกันเร็วๆอัปเดตกันให้นะครับก็ จริงๆก็เห็นตลาดมันปิดแหละก็ยังคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะจะมาไม่มาดีนะครับแต่ว่าไหนๆก็ มันสร้างคลื่นสร้างสวิงสร้างตัวมาแบบนี้ก็ จะได้วางแผนเล่นกันได้ต่อนะครับว่าราคาเนี่ย ยังมองในภาพเดิมอยู่สำหรับภาพชั่วโมงนะครับก็ รอดูกันนะครับว่าจะกลับตัวลงต่อได้หรือไม่นะครับนะก็ผมยังให้น้ำหนักลงมา 1,920 นั่นแหละนะครับอ่ะฝากเอาไว้สำหรับพี่ๆที่รับชมกันอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไง พี่ๆ member นะครับในส่วนของ Trading Guide อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวยังใช้ตัวเดิมกันไปได้ก่อนนะครับใช้แผนเดิมไปก่อนยังไม่มีอะไรที่จะต้องระวังนะครับถ้ามีออเดอร์ ก็ตามที่แจ้งเลยนะครับก็ยังคง hold position ต่อแล้วเดี๋ยวอาจจะพิจารณาอะไรยังไงเพิ่มเดี๋ยวจะอัปเดตเพิ่มให้นะครับก็สำหรับค่ำนี้ก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับกิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมใหม่นะก็คือแค่รับชมไลฟ์นะครับร่วมมีส่วนร่วมกับเราคอมเมนต์ไลฟ์นะครับก็ลุ้นรับ10เหรียญกันทุกวันนะครับนะก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเริ่มกันให้พรุ่งนี้นะครับอ่ะแอดมินเซตรูปมาเรียบร้อยแล้วอ่ะขอโปรโมทหน่อยแล้วกันนะครับ แค่คอมเมนต์ มีคอมเมนต์กับเรานะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากเลยแล้วก็จับรางวัลกันสดๆท้ายไลฟ์เลยนะครับนะ ก็ จับกันทุกวัน นะ ก็มาติดตามกันนะครับมาติดตามกันอาจจะเป็น รอบเย็นไหม เอารอบเย็นดีกว่า นะรอบเย็นแบบว่า ทุกๆเย็นอะไรอย่างนี้ไหม เอารายชื่อมาจับให้อย่างนี้นะ เดี๋ยวขอสรุปอะไรอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นิดหนึ่งนะครับนะแต่ว่าก็เป็นกิจกรรมดีๆมาให้พี่ๆทุกท่านกันนะครับได้ร่วมสนุกกันดีกว่านะครับได้ร่วมสนุกกันอาจจะทุกไลฟ์ก็ได้หรือยังไงเดี๋ยวรอดู feedback การมีส่วนร่วมจากทุกๆท่านก่อน นะก็ถือเป็นการขอบคุณที่เราได้มีอะไรร่วมกันใช่ไหมนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับก็สำหรับค่ำนี้คงจะฝากกันไว้เท่านี้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันอยู่ยังไงหากชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนและการให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับค่ำนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าเวลา 8 โมงขอบคุณครับ